ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
คุณก่อน น้ำหนักคอยลงเด้อสิบอกให้
จักโลแล้ว
อุ้ยฉัน60เมื่อใดฉันเสียคอยในกล่องคอยอ้วนตัวจริง
อัดหาหกรอบแต่ละมือ
เอารอบเอาเลย
นี่เด็ใช่ เห็นไหมเห็นไหมกระโปรงไม่ท็อปแปดเนี่ยนี่เห็นว่านี่ยายเห็นว่านี่ เอาผมไม่ท็อปแปดเนี่ย เอา เห็นว่านี่กระโปรงควายผิวว่าสั่นสิบลงจังไหนเนาะ เออ ผู้ใดมาอย่างแน่เออคุณแม่เก่งนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมันมีโปรด้วยจ้าโปรดีๆโปรดีๆนะคะโปรดีๆเพื่อสุขภาพจ้า
บอกไป เออ สมมติอย่างแน่
สรรพคุณสิคะยังนี่ชาเขียวนะคะชาเขียวชาเขียวนาริตาจ้ามือนี่โปรเด้อโปรเพราะยังข่อยอยู่ออฟฟิศข่อยอยากขายราคาใดก็เรื่องของข่อยแล้ว
เรื่องของข่อย
แต่ว่าเงินมันลงมาบัญชีข่อยมันไปบัญชีบักพยาบาลนี่นะ กันนาสิบอกว่าแม่ใส่บัญชีก็เลยสิไปกระเฮ็ดไปมุเจ้าเพราะอย่างยี่โตลูก
เออ
นี่โปรมันนี่ซ้ำได้ฟรีเท่ากับได้ฟรีเลยนะ
เออ สรรพคุณซอยอย่างแน่
สรรพคุณก็คุมหิวกระชับสัดส่วน
อะไร
ไขมันท้องผูกเบาหวาน
อ่า
เบาหวานกินได้
เออ
ผู้ใดท้องอืดท้องเฟ้ออุ้ยบอลคืออยากแก่สร้างอยู่
ให้น้องบดกินได้บ่
คืออยากสร้างบอกสรรพคุณนี่
ให้น้องบดกินได้บ่
ให้น้ำหมดไม่ได้นะคะไม่แนะนำค่ะเด็กไม่แนะนำนะคะเด็กไม่แนะนำให้น้ำหมดไม่แนะนำ
ม่านกินได้
ไทรอยม่านบ่
ม่าน
กินก็ไม่ได้อันนี้ก็ได้
เออ
กินไม่ได้เพราะมันกูสิรู้
จะม่านหัวขี่จ้ะ จะไปมา จะม่านหัวขี่จ้ายาย
มาเล็กจ้านี่เล็กจ้าโปรดีๆนะครับขายรถแต่ว่าเสียเปรียบที่ว่าใส่บัญชีก่อนไม่ใส่บัญชีก่อนก็สิมันอยู่
เรียบร้อย
เรียบร้อยโรงเรียนจีน
บอกมาเลยคุณยายบาน
ฝากแชร์ด้วยนะคะฝากแชร์ด้วยนะคะน้ำหนักก็ลงเด้ออันนี้ไม่ไงเล่าอันนี้
ขอ 8,000 คนดูด้วยครับตอนนี้จะ7,000 แล้ว
ปัดเน็ตเด้อเน็ตไปหาผู้ใดก็ได้เน็ตรุดนี่
7,000 คนแล้วเร็วๆพี่น้อง
โอ้ย8,000นั่นแล้วจะเห็นตัวเลข8เลข8เลขนำโชค
ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับ
หนึ่งแชร์ 10แซ่ก็ได้เด้อ
เออ
10แซ่ก็ได้นะคะ
10แชร์คนละ10แชร์เด้อแชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำหนักโลกอยู่เด้อมือเจ้าในกล่องข่อยน่ะตัวใหญ่อุ้ยไปตลาดเขาตัวทวงอยู่ได้ยายตัวจริงเจ้าคืองามกว่าในกล่องมาสั่น
เออ
ไปเห็นเจ้าคนตัวจริงขี้ไล่กว่าในกล่องแม่ยายนกเจ้าคืองามแท้ตัวจริงนะนะ
เขาก็ย่องไปสลัดจ้า
กูกะลูก
พูดได้สิ
กูกะลูกมึงก็ต้องมากัดกูกูรู้
พูดได้สิ พูดได้สิไปด่าตอนไหน
กูรู้ มึงก็ต้องมาย้ำกูดอก
เอาขายไปโปรแล้ว
เนี่ยโปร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 เนี่ย
วันนี้โปรได้อะไร
โปรโปรโปร
ได้อะไรบ้างวันนี้
วันนี้โปรก็ได้หนึ่ง แถมหนึ่ง
ในราคา
290 ได้สองกล่อง
ในราคา ในราคา
ในราคาชอ290
ในราคา
290
ในราคา
290
ใครสนใจพิมพ์คำว่า
ชอ290
พิมพ์เลยนะคะทุกคน
พิมพ์เลยพิมพ์เลย
ใครที่สนใจพิมพ์ขึ้นมาชอ290เด้อพี่น้องเด้อพิมพ์เข้ามา 290 แล้วระบบมันจะดูดให้อัตโนมัตินะครับเมื่อนี้มุเจ้าสั่งหนึ่งกล่องแบบนี้ได้ไปอีกหนึ่งกล่องในราคา 290ค่าส่งเหมาเหมา 50 บาท ถ้าสมมุติใครอยากจะได้ 2 ชุด ให้พี่ๆพิมพ์คำว่าชอ290 แล้วเท่ากับจำนวนมาได้เลยเนาะ
แม่น
ถือแห้ง
แห้งเลย
คุ้มแห้งพี่น้องโปรนี้มีมาเรื่อยๆ แต่ไม่ได้มีมาบ่อยๆเนาะยายเนาะ
เอาเต้น
สรรพคุณเนี่ยก็คือคุ้มหิวกระชับสัดส่วนนะครับผู้ใดเป็นทองอืดทองเฟ้อรีดไขมงไขมันนี่ซอยได้เบิดเลยคือจะมุ่งแขวงสิ่งนี้อู้ยกระชับหนาทองข่อยแห้งเนาะ
โอ้ยนี่ก็ไม่ได้อ้วนเด้
ไม่ได้อ้วนเด้พี่น้อง
ไม่ได้อ้วนเด้อ
แล้วอีกอย่างนะครับ สามารถละลายเนี่ยกับน้ำร้อนได้ดีมากๆเลย หรือน้ำอุณหภูมิห้องนะครับ นี่คือจากชาเขียวพวกข่อยกินแบบนี้กินแล้วแล้วมีปูดปาดเลยพี่น้อง เออกินแล้วปูดปาดเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยพี่น้องแบบนี้เลยเนาะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ใครอยากจะกินแบบเย็นเนาะถ้าผู้ใดอยากกินแบบเย็นก็สามารถใส่น้ำแข็งได้เลย สามารถใส่น้ำแข็งปล่อยให้มันเย็นก่อนสักหน่อย
เอาน้ำแข็งมารัวรัวรัวโอ้ยมันหอนสี
คือจังข่อยมักกินใส่น้ำแข็งนี่ข่อยก็ถ่ายให้มันเย็นก่อนจังหน่อยข่อยก็จะเอาน้ำแข็งมาใส่แมนแต่ว่าคือจังคือจังเจ้าบ่
ค่อยไม่ ไม่กินเย็นแล้วก็บ่กินเย็น
แม่
แต่ว่าก็บ่ได้กินร้อนน้ำ
เอาใส่แบบนี้ได้เลยนะครับแบบนี้เลย
เพราะว่า
เนาะสุขุสุคนอย่าลืมเด้อผู้ใด F แล้วนะครับ อย่าลืมโอนด้วยนะครับในราคา
ชอ 290นะคะ
ในราคา
290 ใส่รหัสชอบอย่าเขียนติดกันเลยชอ290
กินโชว์เลยค่ะแม่ได้เลยค่ะ
เจ้าไรไม่เจ้ามันฮ้อน
สมศรีแม่เจไฟหนึ่งกล่องมีกี่ซองคะหนึ่งกล่องมี10ซองครับหนึ่งกล่องมี10ซองเด้อยายเด้อซุปมือเจ้าดาวดากหนึ่งกล่องมี10ซองแบบนี้เลยเทออกมาแบบนี้นี่เห็นไหมออกมาแบบนี้เป็นซองแบบนี้นะครับ ชาเขียวน่ารักสดใส
เบิ่งมูเจ้า มันผลิตบ่ทันคิดเบิ่งหล่น
เห็นไหม
นะเนี่ย
พกพาไปไหนสะดวกมากเลยทุกคนพกพาไปใส่สะดวกแน่นอนซื้ออีกยูซื้ออีกพิมพ์คำว่าชอ290 ได้เลยนะครับชอ290 ได้เลยคันซื้อเมื่อนี้1กล่องได้ไปอีก1กล่องในราคา290 ไปเล
เหมาส่ง
ย
เหมาส่ง 50 บาทนะคะทั่วประเทศจ้า
ทั่วประเทศไทยนะครับ
เก็บปลายทางเก็บปลายทางตัวแทนนะคะทักตัวแทนไปได้เลยจ้าเก็บปลายทางแล้วส่งต่างประเทศ
ใครที่
ทักตัวแทนไปเลย มันฮ้อนพี่เจ้า
ยายเจ้าสิมากินโซ่เนาะแต่ว่าขอคือว่าเย็นเย็นอยู่
ก็น้ำแข็งอ่ะ
ก็ต้องเอาใส่น้ำแข็งไงนี่ก็ต้องใส่น้ำแข็ง
เป็นดาราแต่ว่ามีลูกน้องนะพี่เจ้าทำเองหมด
เพจดำดงกำลังมาแรงแมนเหมือนว่านี่ FC ขอดำดงเนี่ยพี่น้อง FC ขอดำดงก็เลยเมื่อนี้จัดดำดงให้แม่ผู้ใหญ่เลยเนาะ FC ขอดำดงแม่นกินง่ายครับชาเขียวกินง่ายเปลี่ยนจากชาเขียวเป็นโกโก้ได้บอทักเพจได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากจะได้โกโก้ก็คือทักเพจได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าพี่พิมพ์ชอ290วันนี้ชาเขียวก็มันจะดูดให้อัตโนมัติเด้อพี่น้องเด้อสั่งค่ะ สั่งค่ะพิมพ์คำว่าชอ290พิมพ์คำว่าชอ290เจ้าได้หนึ่งกองแบบนี้ เอาไปอีก 1 กล่องเป็น 1 แถม 1 ในราคา 290 เหมาเหมาค่าส่ง 50 บาทเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมโอนก่อนอย่าลืมโอนด้วยนะครับ หลังจากสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องนะ แม่มาเบิงจ้า อยากจะซื้อสั่งได้เลยครับชอ290พิมพ์ชอ290 ได้เลยเนาะ
ให้จบไหม
เอ้ยเดี๋ยวเราจบเองสวัสดีค่ะดำดงอ่าเนี่ย
ดำดงดำดงอ่านใช่กูไม่เห็นหัว
ไม่เห็นหงตี
ไม่เห็นหัวไม่ได้บอเลน
ใส่ไปเลยค่ะ นี่เห็นบอสสมุจา
ก่อนหนึ่งไงมันหอนแห้ง
คือเอาก็เอาค่ะ
บอยมันค่อย
อ๋อชอ2902สั่งสองรอบแล้วค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาแล้ว
เจ้าขึ้นหนาฮักเจ้าเป็นเจ้ามีแฟนไปนี่
เออ
มีแฟนหรือยัง
ขันมันมีแฟนลงคิวเลย
ลงคิวไปเลย
ผู้ใหญ่บ้านลงคิวเลย ของข่อยลงได้บอ
บอมึงผ่าน
ข่อยว่าผ่านเหรอ
มาผ่าน
ข่อยอันจีขากันก็
มึงเต้นมึงเต้นมึงเต้นผ่านบ่
ขา ขากันก็งานเลยขากันก็งานก่อนขากันก็งานก่อนก่อนจีได้เอ็นก่อน